ทอง buy now วันนี้ผมมอนิเตอร์และผมไม่พลาดนะฮะ ทอง buy now
แต่ไม่ยอมหลุดแล้วใช่ไหมครับ
ระยะ SL โอ้โห ไม่ต้อง SL ละ ฟ้าทันทีนะฮะ ทอง buy now ฟ้าทันทีนะครับ
มีครับ UJ ค่ะ UJ UJ M5 ชน
UJ ทำสิ่งใด
sell แล้ว UJ M5
UJ Sell Now UJ Sell Now ใน M5 นะครับ ระยะ SL แค่เพียง อ่ะเผื่อๆ200 จุดเนาะหลุดหรือยัง เมื่อวานพี่หมูบอกเอาไว้ใน private live Zoom ว่า H4 เขาเสียทรงแล้วถูกต้องไหมครับ
ยูโร USD นะคะ ชน buy แล้วนะ
ครับ Euro USD ชวน buy ใน
ใน M5 ครับผม
buy now ครับ
SL
เห็นด้วย
150 จุดใต้กล่อง
นี่ครับ เทรดน้อยกำไรมาก ถ้ายากไม่มีสไตล์หมีร็อกสตาร์โดยอาจารย์แซกนะครับ เครื่องมือที่อาจารย์แซกทำเรื่องยากๆให้หมดแล้ว เหลือแค่เมื่อไหร่เขาชวนเข้ามาเราก็มาสแกนจุดเข้ากัน ถูกต้องไหมครับพี่กิ๊ก
ใช่ครับผม
เราเข้าตรงนี้นะครับ นี่ทะลุไปแล้ว สวยๆเลยคาไลฟ์สดในวันนี้นะครับ แค่นี้ฮะ happy แต่เราไม่นับนะฮะว่าเราได้หลายร้อยจุด เราตีเป็นชนะบาทแพ้บาทตามที่อาจารย์แซกบอกเลย
ทอง M5 ชวน buy ต่อนะคะ อันนี้รอดูนิดนึง ใครได้ตั้งแต่ M1 มากันหน้าไม้แล้วลุ้นต่อได้เลยนะครับ
งั้นง่ายๆเลย Buy now อีกครั้งหนึ่งเป็นจุดเข้าที่ 5 ของไลฟ์นี้นะครับ เป็นจุดเข้าที่ 5 ของไลฟ์นี้
CAD J นะคะ CAD J M5 ชวน sell แล้วนะ
CAD JM5 ชวน sell รอกราฟโดดสักครู่ sell now สิครับ CAD J CAD J sell now นะครับใน M5 ระยะ SL 150 จุดไหมครับพี่กิ๊ก
อ่าใช่ครับ
เนาะประมาณ
เอา
ประมาณ 2705.9 เนี่ย
อ๋อ 05
ลงมา 5 จุดครับ ในตามทฤษฎีเนี่ยก็จะบอกว่ามันคือจุด drop เด็ด drop ดังนั้นเนี่ยราคาที่มันร่วงลงมาเนี่ยมันมีโอกาสที่จะขึ้นไปถามว่าใครเนี่ยผลักมันลงมา
อืม
พอเราไปถึงแนวนั้นเนี่ยซึ่งมันเป็นระยะสำคัญเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นตัวเลขที่ กลมๆเหมือนกัน
ครับ
นะครับถ้าปัดไปแล้วมันก็คือ 2706 ดังนั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่จะ ไหลลงมาอีกนะครับ
การที่มีป่าเฟดกับ โดนัลด์ทรัมป์ที่สองนี้ จะเกิดสิ่งใดขึ้นบ้างครับ
โอทารูก็รวยแล้วครับผม
ไม่ครับ ผมไม่ได้ถามว่าเราจะรู้ว่าเขาจะ buy หรือจะ sell ผมเลยพูดอะไรแบบนั้น พูดในมุมมองของนักวางแผนทางการเงินอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยมันจะต้องส่งผลอะไรกับตลาดโลกบ้างนะ
อ่า มี นะครับก็จะมีการแบบว่าทำให้นักลงทุนเชื่อมั่นแหละว่าตกลงว่า นโยบายไปทางไหนเนี่ยออกใช่ไหมเพราะว่าทรัมป์เนี่ย
ครับ
เชิดชูอเมริกาจ๋านึกออกใช่ไหม
อ่ะนึกออกครับ
ด้วยสโลแกนที่ว่า Make America Great Again น่ะนั่นหมายความว่าดอลลาร์มันจะแข็งขึ้นถูกไหม ถ้าเขาไม่มีนโยบายอะไรที่มันพลิกล็อกไปจากเดิมจากการหาเสียงมันในเมื่อแบบตอนหาเสียงมาเนี่ยนึกออกใช่ไหมนโยบายเขาชัดเจนอยู่แล้วดอลลาร์ต้องแข็งแน่ๆ
ครับ
นึกออกไหมประเทศกูแล้วก็จะเกิด trade war เกิดขึ้นเหมือนเดิมเหมือนที่เคยเกิดขึ้นใช่ไหม ถ้าเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร มันไม่ใช่ว่าเหมือนนักการเมืองหลายๆที่นะครับที่ว่าพอได้ตำแหน่งแล้วอ้าวนโยบายหายไปไหนแล้วตอนหาเสียง นะครับ
ประเทศสารขัน
ถ้าเกิดเขาทำตามที่เขาหาเสียงอะ ดอลลาร์มันจะแข็งขึ้นเราอาจจะได้เห็นบาทกลับไป35 36อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ดอลลาร์แข็งนี่ ใช่ไหมฮะ ด้วยความที่ลุงสองคนบางทีก็ไม่อ่านรายกลุ่มฮะ นะครับก็ต้องดูเป็น
เข้าใจเลย
คือทฤษฎีไปเป็นดูเป็นอีเวนต์ไปว่าลุงพูดอะไรลุงทำพูดอะไรลุงจรูญพูดอะไรนะครับ
ถึงจะรู้
บางทีก็ไปทางเดียวกันบางทีก็ขัดกันซึ่งส่วนใหญ่ไม่ขัดกันว่ะ
ครับ ไม่อ่านอะไรกลุ่ม
มันเหมือนลุงแบบลุงเหมือนทำราคาไว้ก่อนนึกออกปะทำราคาให้ทองพุ่งพุ่งพุ่งไว้ก่อนอีกคนนึงมาก็ทองก็ลงมาที่เดิมนึกออกปะ
ครับ
มันเหมือนปลาหี่อ่ะ
อีกคนนึงกด buy อีกคนนึงกด sell ไว้ <laughs> แล้วก็พูด
ใช
ประมาณนั้นน่ะ
ได้กราฟ่ไป
ประมาณนั้นแหละฮะ
อย่างนั้นเลยมันเคยเกิดเหตุการณ์ขึ้นอย่างนั้นซึ่งแบบว่ามีคนใหม่ถามที่แบบว่าเพิ่งเข้าตลาดกันมา4 ปีที่แล้วตลาดเป็นยังไงช่วงทำอยู่เป็นยังไงโอ้ผมบอกเลยครับว่าการมีไม้ทิ้งไว้ตอนกลางคืนเป็นหายนะอย่างยิ่ง
อืม
เพราะเขาทวีตคือข่าวในตารางจะไม่ค่อยมีผลนึกออกไหม
อ่านนึกออกครับ
มันจะเป็นข่าวนอกตารางอยู่ๆกูอยากทวีตกูก็ทวีตผมจำได้เลย
อืม
อยู่เฉยเนี่ยทวีตเล่นไชน่าทองบินปึ้ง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  ก็แค่นั้นแหละคนคนหนึ่งทวีตเล่นๆ2คำอ่ะทองเด้งอ่ะ แล้ววันศุกร์โพสต์ขึ้นมาว่าเม็กซิโกคือภัยคุกคามโอ้โหทองเด้งเลยครับ
โอ้เรียบร้อย
พอวันเสาร์ตลาดปิดเม็กซิโกเพื่อนรักอ๋อ
ไบโพล่าของแท้
แล้ววันจันทร์ทองกลับมาที่เดิม
อะไรอ่ะอะไรอะ
อ๋อเขาเป็นไบโพล่า
นั่นคือสิ่งที่แบบว่าไอ้กูถามว่าทรัมป์มันเป็นยังไงอ๋อเดี๋ยวคุณก็รู้ <laughs> ทีนี้เครื่องมืออาจจะต้องเอามาเขียนใหม่หมดเพราะว่าราคาเปิดแท่งราคาเปิดราคาปิดมันจะยาวกว่าปกติ
อ่ะ
ครับ
นั่นแหละฮะ
จุดเข้า5จุดทะลุ TP สวยงามทุกจุดครับ
ทุกอันนะคะทะลุทุกตัว
ท้องสวยครับพี่
มารี
สมชายบอก
Happy Life
สวัสดีทุกคนครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาก็เดี๋ยวสำหรับนักเรียนหมีเราเจอกันพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งเวลาเดิม 1-2 ทุ่มส่วนใน Public แบบนี้หน้าเพจติดตามกันได้ทุกวันอังคารและวันพฤหัสนะครับ